ทำป่าอ้อย
ป่าไผ่
ป่า ไข่ biome jungle มีเยอะแยะนะ เออ
โดนหมูกัดค่ะหมูกัดคนอีดอกทอง
โอเคนะ โอเคเดี๋ยวมาดู quest 10เท่าไหร่นะ
แกะไล่ฮะ17
เออ17 <laughs> ทำไมชอบลืมวะ กรีดร้องซะน่ากลัวเลย
แกะมันไล่หนู
ได้ Ender Pearl มาทั้งหมดกี่ลูกเนี่ย
หนึ่งลูกเอ้ย
หนึ่งลูกอะไรล่ะ
แฮปปี้ได้ไหนอะ
ก็ได้ในกล่องแต่ว่ามันเป็นกล่องสีแดง
ไม่มาแบ่งบ้าง
เออได้มา8ลูก โอ้ quest 17
เยอะ
เห็นเลข121024แล้วอ่ะ เห็นเลข1024แล้วอ่ะ
มันมืดแล้วกูจะพาทำอะไรแป๊บเดียวแม่งมืดเร็วชิบหายเลย กูต้องวิ่งกลับบ้านไอ้
ใจเย็น เดี๋ยวช่องบินเพราะคำหยาบคายนี่แหละ
เซนเซอร์ไง บ
เออเดี๋ยวไป
อกตอนต้นคลิปอะ คลิปนี้มีคำหยาบคายโปรดใช้วิจารณ
โปรดใช้วิญญาณในการรับชม
ญาณในการรับชม
เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ให้เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ให้พี่มีตัวเซ็นเซอร์
หมู
แต่อย่าพูดเยอะนะขี้เกียจเซ็นเซอร์เหมือนกัน
ไล่ หมูไล่หมูไล่หมูไล่หนูแม่ หมูไล่หมูไล่หมูไล่
ข้อเลข1024 CCBEA
เออฮะ
ไม่เขียนอย่างเงี้ย
ไม่รู้เรื่อง
001024 CC CC เนี่ยโกโก้เปล่า
อีแมลงเวน
โกโก้หรือเปล่า CC อ่ะ
ซีน่าจะ อ้าวไม่ใช่
เพราะว่ามันมี BEAN ด้านหลังด้วยแต่ว่ามันเขียนแค่ BEA เก็บเมล็ดโกโก้1024อันช่วยเก็บหน่อยเร็ว ใช่1024อัน กี่ชุดล่ะ เครื่องคิดเลขด่วน ช่วยด้วยเครื่องคิดเลขด่วน
64คูณ100
64 10 1024หาร
ใหญ่ๆ
โอ้ลูกใหญ่จัง1024อาหาร64ใช่ไหม
ได้ไหม3 อัน
16ชุด
เฮ้ยไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะหรอกมั้ง เอาที่ขุดฟอร์จูนขุดนะมันจะได้เพิ่ม
ไม่มีไง อ๋อ
ที่ขุดฟอร์จูนอันไหนก็ได้
ไก่ ไก่
จะเป็นที่ขุด หินหรือที่ขุดดินก็ได้ที่มันมีฟอร์จูนในตัวน่ะ ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสได้เพิ่มไหมนี่เองขุดอยู่เหรอ เออ ที่ขุดบ้างไอ้ jungle อยู่แถวบ้านพอดีเลย กรีดอีกแล้ว
นี่เขาเรียกกรีดร้องไม่ใช่กรีด ไม่ใช่
โอเคครับ โอ้ ขุดทีทะลุเลย ได้มา5 อัน
กูโดนหมูไล่
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ย สุสานอีกแล้ว
ให้สุสาน
มีเมล็ดโกโก้ในสุสานปะ
มีร้านโกโก้ในสุสานใครจะเอาโกโก้ไปตั้งอยู่ร้านสุสานในบ้า
นี่
พี่เก็บได้9แล้ว หรือมันต้องปลูกวะหรือว่าเราต้องปลูกด้วย
ได้
ใช้โบนมิลยัดเลยอ่ะ โอ้ยอะไรได้ตามกัดอยู่นั่นแหละไอหมูนาง
ได้มา
ไอหมูตาแดง พี่ว่านะเราเปิดฟาร์มกันเถอะเปิดฟาร์มโกโก้ถ้าให้ทำเยอะขนาดเนี้ย
เออ
อีกนิดนึงก็คงจะ เปิดฟาร์มโกโก้ได้ละตอนนี้ก็เป็นเวลาผ่านไปก็หลายชั่วโมงแล้วล่ะผมเล่น ตอนเช้าก็ประมาณ8 โมง แล้วก็เลิกเล่นไปสักพักก็เก็บเรื่อยๆแหละตอนนี้ จะบ่าย4 โมงแล้ว <laughs> ยังไม่เสร็จ ได้ประมาณ10 กว่าชุดเอง แต่รอมันโตอยู่ แล้วใช้เวลาโตนานอยู่นะเนี่ยเราก็จะมาเดินวนรอ ครับ ครับยากครับเย็น โอเค แล้วเราก็ไปยัด อันที่มันไม่เสร็จนะ แล้วก็ต้องรอตอนกลางคืนด้วย แล้วก็เอาที่ขุดฟอร์จูนขุด ไม่รู้ว่ามันได้เพิ่มไหมแต่ผมก็ใช้ เดี๋ยวก่อนสรุปเช้าหรือมืด โอเคโตหมดแล้วนะ น่าจะเกือบรอบสุดท้ายแล้ว อ๋อ มีของกิน รู้จัด โอเคเก็บรอบสุดท้ายแล้ว น่าจะครบละ16ชุด อ้าวขุดดินอีกแล้ว ชุบ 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 ครับกินลูกชิ้นก่อน หิวข้าวถ่ายตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย ไม่ครบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5โอเคปลูกอีกสักแถวหนึ่งแล้วกัน บนเมลเรามีค่อยยัดเลย โอเค ถ้าใครไม่ชอบรอเวลาก็ ถ้าสเกเลตันเอาโบนมิลมายัดแทนก็ได้ หรือใครที่รอเวลานานๆได้ก็ปล่อยให้มันโตเองก็ได้ตามธรรมชาติ โอเคน่าจะครบแล้วแหละ ครับ โอเค ครบแล้ว16ชุด โอเค มืดอีกแล้วนอนก่อน 18ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะก็16ดิ16โอเคไปแล้วครับก็ประมาณนี้เก็บเสร็จละ